สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER Gamer กับเกม Alchemy Stars นะครับวันนี้ครับผมจะมารีวิว Philyshy นะครับเป็นตัวละครที่ทุกคนเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายๆด้วยการซื้อในราคาเพียงแค่ 30 กว่าบาทเท่านั้นนะครับแต่ทีนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยกันนะครับว่าควรค่าแก่การปั้นสุดหรือไม่ แล้วถ้าปั้นสุดแล้วจะมีความสามารถอะไรที่น่าสนใจบ้าง เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna
สำหรับ Philyshy นั้นเป็นตัวละครประเภท support ประจำธาตุน้ำนะครับ ในส่วนของการสร้างความเสียหายเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะครับ แต่ก็มีความสามารถอื่นๆที่น่าสนใจไม่แพ้กัน จะมีอะไรบ้างนั้น เรามาเริ่มต้นกันที่ Active Skill กันก่อนเลยครับ โดยหลังจากที่เรากดใช้งานสกิลนี้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะเลือก teleport ไปยังพื้นที่ใดของกระดานก็ได้นะครับ และทำการฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นจำนวน 250%ของพลังโจมตีพื้นฐานของ Philyshy หลังจากนั้นนะครับก็จะทำการเพิ่มโล่นะครับเป็นจำนวน 30% ของ Max HP ให้กับ Philyshy อีกด้วย นอกจากนี้นะครับในขณะที่เราทำการ teleport ไป หากมีศัตรูนะครับอยู่บริเวณโดยรอบพื้นที่ teleport นั้นนะครับก็จะทำให้การฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยรุนแรงขึ้นไปอีกนะครับเป็นจำนวน 10%ต่อจำนวนศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบนั้นครับ ในส่วนของ Chain Combo นะครับ หากเราทำการลากกระเบื้องตั้งแต่ 5 ช่องไปจนถึง 13 ช่องนะครับ ก็จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับทีม เป็นจำนวน 170%จนถึง 240%ของพลังโจมตีพื้นฐานของ Philyshy ตามลำดับครับ มาต่อกันที่ระบบ Breakthrough หรือว่าการปลดล็อกดาวกันบ้างนะครับ โดยขั้นที่ 1 นั้นจะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน 250 หน่วยครับ การปลดล็อกขั้นที่ 2 จะทำให้เราสามารถกดใช้ Active Skill ของ Philyshy ได้เลยตั้งแต่เริ่มเกมนะครับ การปลดล็อกขั้นที่ 3 ครับ จะทำการเพิ่มพลังชีวิตนะครับเป็นจำนวน 250 บวกกับอีก 5%ของ Basic Max HP ครับ การปลดล็อกขั้นที่ 4 ครับ จะทำการเพิ่มพลังป้องกันนะครับเป็นจำนวน 30 บวกกับอีก 5%ของ Basic Def และการปลดล็อกขั้นสุดท้ายนะครับขั้นที่ 5 จะทำการขยายพื้นที่การนับจำนวนศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบหลังจากที่เราทำการ teleport ไป และเพิ่มความแรงในการฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นจำนวน 15%ต่อศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบนั้นครับ แล้วก็มาถึงในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของ Equipment ที่จะทำการปลดล็อกหลังจากที่เราทำการ Ascension Philyshy นะครับซึ่งในส่วนของรายละเอียดของ Equipment Skill นั้นก็คือในทุกครั้งหลังจากเริ่ม turn นะครับทีมเนี่ยจะได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับเป็นจำนวน 20%ของพลังโจมตีพื้นฐานของ Philyshy และ 4%ของ HP ที่สูญเสียไปครับนอกจากนี้นะครับในทุกๆ 5%ของ HP ที่สูญเสียไปเนี่ยก็จะทำให้พลังโจมตีพื้นฐานของ Philyshy เนี่ยถูกเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน 1%ด้วยกันครับซึ่งหากเรานะครับทำการ up Equipment นะครับไปได้จนถึง Level 10 เนี่ยก็สามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตในแต่ละรอบเนี่ยได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นสูงสุดถึง 40%กันเลยทีเดียวครับ หลังจากที่เรานะครับได้รู้ความสามารถทั้งหมดของ Philyshy ไปกันแล้วนะครับเรามาสรุปภาพรวมกันครับเริ่มต้นกันที่ข้อดีกันก่อนเลยโดย Philyshy นั้นนะครับเป็น support ที่เป็น support แบบจริงๆจังๆเลยครับโดดเด่นในเรื่องของการฟื้นฟูพลังชีวิตได้อย่างมหาศาลแล้วก็ยังมีโล่นะครับที่ช่วยดูดซับความเสียหายได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนอกจากนี้นะครับก็ยังมีความสามารถที่หลายๆคนต้องการอย่างการ teleport นั่นเองครับซึ่งความสามารถนี้นะครับก็เป็นความสามารถที่มีตัวละครเพียงแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นที่จะมีครับ ซึ่งในส่วนของข้อเสียนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการสร้างความเสียหายนั่นเองครับด้วยความที่เป็น support แท้เนี่ยก็เลยไม่มีความสามารถในการโจมตีเลยนะครับทั้ง Active Skill และ Chain Combo ล้วนแล้วแต่เป็น skill ที่เกี่ยวข้องกับการ support ทั้งสิ้นนะครับและถึงแม้ว่า Equipment นั้นจะช่วยเสริมพลังโจมตีจากการที่เลือดถูกลดลงไปก็ตามแต่ว่าการโจมตีแบบปกตินั้นก็ไม่ได้เพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่เมื่อลองเอาไปใช้งานจริงดูนะครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ